สวัสดีครับ อี พี ที่สองนะที่เขาค้อตอนนี้ผมอยู่ที่ ทุ่งกังหันลมนะ เขาค้อเพชรบูรณ์นะพี่น้องนะ นี่ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งกังหันลมนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอู้คนเยอะนะ เยอะมากเลยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน โอ้นี่ โอ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่เลย โอ้โห ถังเลยอ่ะใหญ่อู้ทำไมลูกใหญ่ยังอ่ะ
แปดสิบบาทจ้าเป็นกล่อง
โอ้โห
เก็บมาใหม่ๆเลย
ขอจับหน่อยนะขอจับหน่อยนะครับโอ้โหลูกใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห
ชิมได้นะคะมาชิมก่อนได้ลูก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย
หวานเลยจ้า นี่ให้ชิมนะคะ
โอ้นี่เป็นกล่องแบบนี่ ถังหู
แดงขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โอ้โหลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูได้จ้า
โอ้โหนี่
เขาเข้าเอทีเลยจ้า
กล่องละร้อย กล่องละร้อยโอ้โห
เก็บมาใหม่เลยชิมได้นะคะลูกสนใจราคาไหนดูได้นะแปดสิบบาท
นี่ โอ้
อันนี้จะร้อย
บรรยากาศ เพชรบูรณ์ต้องมะขามหวานนะนี่ เมืองมะขามหวานนี่โอ้
อุ้ยถือว่ามึงหายลูกไปไปนะ
นี่ ที่จอดรถฟรีอ๋อเราไปจอดตรงนั้นเสียเงินสามสิบบาทนะ นี่ โอ้ เที่ยวเยอะ นี่กังหันลม <laughs> พาไปเดินดูบรรยากาศกัน ยังไม่เคยขึ้นมาเลยเนี่ย มาหลายปีมากไม่ได้แต่ก็ช่วงนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube นะไม่ได้ถ่ายคลิป นี่ อืม อืม อืมบรรยากาศแต่ว่าต้องต้องเช่า ATV ขี่เหรอเดี๋ยวผมไปดูก่อน ไล่ ดูนี่นี่นี่ซื้อกล่องใหญ่เลย
ให้ถ่ายนี่ถือถ่ายดีเนาะ
ไหน
ถ่ายดีนะกล่องเนี้ย
โอ้โห กล่องใหญ่มากเลยอ่ะ
ร้อยหนึ่งพี่ขอชิมลูกหนึ่งนะคะ
กล่องละร้อยนะเนี่ยมามาซื้อ ข้างบนเขาได้เลยเนี่ย
เอาอีกเหรอเอาอีกพี่เขาให้ชิม
โอ้โหกล่องละร้อยนี่ครับพี่อ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนี่
ได้เลย
หวานเจี๊ยบ
เป็นถังก็ได้ถังก็ยกถังก็ได้ค่ะ
โอ้
ถ้าซื้ออย่างเงี้ยไปแจกเขาไง แจกบ้านเธอแจกบ้านเรา มาเก็บได้นานไหมจะช้าไหมกว่าจะถึงกรุงเทพ
อืม โอ้หวาน
ไปเลยพี่กลับวันไหนคะ กลับวันนี้เนี่ยแหละ วันนี้ไม่
จะอยู่รอบนอกนะคะ ก็จะเป็นสวนดอกไม้และจุดชมวิวในตัวนะคะและนอกจากนั้นเรายังมีสวนป่าชุมชนของเราที่จะเป็นตลาดขายของฝากนะคะ
นี่ ตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็น เป็นคิวรถ
และยังมีกิจกรรมเครื่องเล่นนะคะ
นี่พา
ไม่ว่าจะเป็นวีก้าไม้ภูโคราโมงนะคะชิงช้ายูนาน
นั่งรถรางชม
หรือจะเป็นสะพานหอคอยสกายวอล์กจำลอง
นี่
และแต่ละจุดนั้นรถของเราจะไปจอดตามจุดให้ท่านได้ลงถ่ายรูปทำกิจกรรมตามจุดนะคะ ไม่จำกัดเวลาให้ท่านนะคะ
ตามจุดตามอะไร ไปกลับหกสิบบาท
รถรางของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดสิบคันที่จะวิ่งวนกันในแต่ละจุดท่านสามารถ
เด็กสิบปีฟรีนะพี่น้องนะผู้ใหญ่ตัวหกสิบบาทเด็กไม่เกินอายุสิบขวบนะฟรี
ขึ้นลงรถรางได้ทุกคันนะคะ เพียงราคาคันละหกสิบบาทเป็นค่ารถไปกลับสำหรับรถรางบริการพาเที่ยวนะคะ
รถราง อืม นี่ตลาด เดี๋ยวพา ชมไปเรื่อยๆนะพี่น้องเดี๋ยวไปดูนั่งรถรางเที่ยวก่อนตอนนี้ซื้อสตรอเบอรี่มาลูกใหญ่มากกล่องละร้อยโอ้โหโคตรคุ้มเลยไม่ต้องไป มีอะไรเลยกล่องใหญ่มาก ไปดูของ ของขายก็เพียบนี่ จุดท่องเที่ยว มีคิวรถ มาขึ้นรถตรงนี้เลยนะ นี่ที่จอดรถก็เลือกได้ตามสบายค่าจอดสามสิบ แต่รถผมไม่ได้ขี่รถขึ้นไปนะ เดี๋ยวจะนั่งรถเที่ยวดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าถ่ายคงถ่ายคลิปกันไป ดูเขาโอ้ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดซื้อตั๋วนะ นี่ ราคาก็ตามนี้ เด็กฟรีนะเนี่ย มีให้โอนมีอะไรครับ นี่จุดขายตั๋วเลย ก็ซื้อครั้งเดียวก็ขึ้นเที่ยวได้หมดเลยนะแล้วจะมีรถ รถวิ่งตลอดขึ้นได้หมดเลยถือบัตรเนี่ยที่เที่ยว รอรถ อันนี้เรา ขึ้นรถ รางนะหกสิบบาทนี่ก็พาเที่ยว อ่า เย็นดีโอ้กังหันลมนะพี่น้องดู โอ้ ข้างบนอากาศเย็นนี่นะ นี่ร้านอะไรเนี่ย อุ้ยร้านอาหารน่ากินจังเลย อุ้ยหอมเลยหิวข้าวเลย
หอมมาก
โอ้โหผัดอะไรวะเนี่ยผัดผักบุ้งวะ โอ้โหนี่ไงทุ่งสวยมากๆนี่
เนี่ยดูเห็ดสตรอเบอรี่
นี่ ลมเย็นอยู่นะพี่น้องแต่แดดก็แรงแต่ว่าเริ่มครึ้มแล้ว หกสิบบาทนะ ขึ้นทั่วตามที่แจ้งเลยก็ เปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรเราถ่ายที่นั่นโอ้จุดกลางเต็นท์ นี่เขาจะจอดตามจุดนะ รถก็จะรอ โอ้ยตรงนี้ที่นอนสวยห้องสวย โอ้โห สวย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 
อ่าไปซิเขาจะขึ้น
อืมอะไร
ก็อย่างแบกลูกในน้ำเชี่ยวอ่ะ
อืม โอ้นี่ทุ่งกังหันลมนะ สวยมาก นี่ นี่จุดแรกเลยนะ มีตั้งหกจุดนะเราหกสิบบาทเราก็จอดลงเดี๋ยวเราก็ถ่ายลงถ่ายรูปเดินเที่ยวได้โอ้มีคาเฟ่คาเฟ่นี่ บรรยากาศดี นี่เลย ไปเดี๋ยวเรา ไปจุดต่อไปกันนะพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปต่อที่จุดที่สองกันเลยนะ แดดแรงลมก็เย็น เดี๋ยวเราไปจุดที่สองต่อ
ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสวนเสาวรสนะครับ ฝั่งซ้ายมือ เอ้าเสาวรสดี ของเองเลยเนี่ย แต่ก่อนนะครับมันรถมันจะไปทางนู้นได้อดีตศึกษากับผมว่า แต่ตอนนี้เขาปิดแล้วครับให้ไปได้ทางเดียว ขึ้นได้ทางเดียวแล้วก็ลงทางเดียวนะครับ ใช่ไหมพี่
อืม
วนทางไหนนะวนทีนี้ครับตอนกลับเราจะวนทางนู้นนะครับไปสวนกล้วยไม้
อ๋ออันนี้จุด
ถ่ายรูปกันลงนะครับ
อ๋อ
ถ่ายรูป เราต้องไปตรงนี้
เอาไปถ่ายรูปหมูไหม
ไม่ครับตอนนี้เราจะไปจุดสองก่อนเราจะมาจุดสามเราจะไปจุดสี่เราจะไปจุดห้าครับ
เอาไปจุดสองอยู่ฝั่งหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
จุดสองจากไกลที่สุดนะครับ
เดี๋ยวไปจุดไกลที่สุด
ท่านว่าจุดสอง
สองเสร็จมาสามสามเสร็จลงตรงนี้ไปสี่
อืม
สี่เสร็จไปห้าข้างนอก
ว่าโดนนอนห้องนี้
นอน
จุดนี้ฟรีนะครับไม่มีค่าเข้าครับ
อ๋อ
อ่าเราจะลงตรงที่ฟรีนี่แหละค่ะ
โอ้สูงมากเลย ดู
อันละสี่สิบบาท
โอ้ตรงนี้เขียวดีมาก
ถ้าขับ เอ ที วี มาเสียสี่สิบบาท
โอ้นี่ไงรถฟอร์มูล่า
จากด้านนอกมา
อ๋อตรงนี้ถ้าขับรถ เอ ที วี มาเสียตังค์คนละสี่สิบบาท ค่าเข้าแต่ถ้านั่งรถนี้ไม่ต้องเสีย
ฟอร์มูล่ามง
จะมีฟอร์มูล่ามงนะครับผม
ฟอร์มูล่ามงครับใครจะเล่นครับ
น่าเล่น
เราคอยบานีไปทางไหนเนาะ
สี่สิบบาทนั่งได้สองถึงสามคนครับ
นี่บอกมองแลนมันลงมา
ไปไปเล่นกันก่อนจุดนี้จะนานหน่อยนะครับ
ฟอร์มูล่าวัน
โอ้อันนี้เป็นจุดที่สองนะ
นี่แล้วฟอร์มูล่าวัน
แล้วใครจะยิงปืนหน้าไม้นะครับนะครับปืนหน้าไม้
สวัสดีค่ะสวนป่าชุมชนบ้านเราดูเล่ายินดีต้อนรับนะคะ
จุดที่สอง
มาถึงแล้วลงได้ที่จุดนี้ได้เลยค่ะสวนดอกไม้ด้านหน้าของท่านนะคะถ่ายรูปได้ชมทุกจุดเลยนะคะจุดนี้เป็นจุดที่ไกลที่สุดค่ะเป็น
ใครจะเล่นรถบ้าง
นี่นะฟอร์มูล่า
จุดเดียวนะบนกังหันลมเขาค้อที่ท่านได้ท่องเที่ยวฟรีถ่ายรูปฟรีนะคะ
ฟอร์มูล่ามงสี่สิบ
จุดนี้ของเรามีกิจกรรมหลากหลายอย่างให้ท่านได้ร่วมเล่นกันนะคะยิงหน้าไม้ค่ะหนึ่งชุดมีห้าดอกยี่สิบบาทนะคะ
เอที วี ก็มี มีปืน ยิงปืนหน้าไม้ ข้างในก็ถ่ายรูป
รถฟอร์มูล่ามงหนึ่งคันสี่สิบบาทค่ะนั่งได้สองท่านเล่นได้สามรอบนะคะ เรามีรถ เอ ที วี ให้เช่าขับในสวนป่าชุมชนด้วยค่ะรถ เอ ที วี ของเราไม่จำกัดเวลานะคะ ขับวนได้สองรอบในป่าชุมชนค่ะระยะทางสองกิโลเมตรนะคะ ได้ค่ะ จ้ะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้สองคนนะคะมีเด็กเสริมอีกได้คนหนึ่งค่ะ
ก็มีตลาดมีอะไรด้วย
มาถึงแล้วลงรถที่จุดนี้ได้เลยนะคะ จุดนี้ของเราท่องเที่ยวฟรีนะคะถ่ายรูปได้ฟรีทุกจุดเลยค่ะ
เออตรงไหนมาท่องเที่ยวฟรีนะ
อยากเล่นกิจกรรมก็ติด เรามีชิงช้ายูนานด้วยนะคะ ชิงช้ายูนานของเราท่านละสี่สิบบาทค่ะ เราหมุนให้
โอ้
สิบถึงสิบห้ารอบเลยนะคะ อยากเล่นชิงช้ายูนานนะคะ
แพงมาก
เดินผ่านร้านค้าเข้าไปด้านในค่ะ ติดต่อซื้อตั๋วหน้าชิงช้าได้เลยค่ะ
เนี่ยนี่ไง โอ้ขายกระต่ายด้วย
เรามีรถ ATV ให้เช่าขับในสวนป่าชุมชนนะคะ
ตัวเท่าไหร่เนี่ยกระต่าย
รถ ATV ของเราค่ะนั่งได้
ตัวละร้อย
สองถึงสามท่านนะคะ
ห้าสิบ
ขับบนได้สองรอบในป่าชุมชนค่ะ ระยะทาง สองกิโลเมตรนะคะ ไม่จำกัดเวลาค่ะ
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
โอ
รถค้วามล่าโมค่ะหนึ่งคันนั่งได้สองท่านเล่นได้สามรอบนะคะ
ผักสดๆเลยอ่ะ ผักสวยไง
สี่สิบบาทค่ะ
ผักสวยจังเลย
ขึ้นรถเบอร์ห้านะครับต่อไป
ยิงหน้าไม้หนึ่งชุดมีห้าดอก
นี่ไปดูชิงช้า
นะครับ
ยี่สิบบาทนะคะ
เป็นจุดที่สามที่สี่ต่อไปนะครับ
ท่านใดสนใจเล่นกิจกรรมไหนก็ติดต่อ
ในจุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับ
ซื้อตั๋วด้านนี้ได้เลยค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวจะพา เที่ยวตามจุดเลย
ท่านใดนะครับของก็ขึ้นรถรางหมายเลขห้าได้นะครับ
ทุกจุดเลยวันนี้
อ่าถ้าเป็นก็ขึ้นหมายเลขหนึ่งได้นะครับ
กังหันลม
อ่าต่อด้วยหมายเลขหนึ่งนะครับ
<laughs> อาหารตามสั่ง
อ่าชิงช้ายูนานนะครับอ่านักท่องเที่ยวที่มานะครับท่านใดสนใจชิงช้ายูนานของเรานะครับ คนละสี่สิบบาทนะครับหมุนสิบห้ารอบนะครับท่านใดสนใจนะครับสอบถามที่นี่ได้นะครับ
สวนดอกไม้
อ่าชอบความสูงแล้วก็สวยๆนิดหน่อยนะครับชิงช้าโมงของเราได้เลยนะครับ
อยากเล่นกิจกรรมไหนก็ติดต่อสอบถามทางนี้ได้เลยค่ะเรามีกิจกรรมหลายอย่างให้ท่านได้เล่น
เพราะอะไรคือจะเล่น
เล่นดิลูกไปเล่นไป
กันนะคะ
พ่อเล่นไม่ไหวหรอกอืมพ่อเดี๋ยวพ่ออ้วก
รถไฟแม่มดของเราค่ะหนึ่งพันสี่สิบบาท
ไม่เกี่ยวหรอกอะไรก็ไม่ไหว
นั่งได้สองท่านเล่นได้สามรอบนะ
ไปนู่นก็ไม่ไหว ม่อนแจ่มก็ไม่ไหว
รถ ATV ค่ะ
เชียงใหม่
เดินได้สองรอบในสวนป่าชุมชนนะคะ
อย่าบี้กัด
กัด แม่กัดเลย
เวะพ่อสิเวะ
อ่าเล่นดิฟิว
ห้ามร้องลงนะ มันจะหัวร้อนลั่นนี่คือ เล่นกับใครไม่มีใครเล่นมันจะ
เล่นได้
อ่าชิงช้าโยนานนะครับอ่าท่านใดสนใจชิงช้าโยนานนะครับ
ถามนี่ไม่ได้ถามเลย
อ่าเด็กก็ได้นะครับผู้ใหญ่ก็ดีนะครับอ่าชิงช้าโยนานของเรานะครับคนละสี่สิบบาทนะครับ
นี่ชิงช้าอยู่นานนะ คนละสี่สิบนะ
อ่าหมุนสิบห้ารอบนะครับเดินหน้าสิบถอยหลังอีกห้านะครับเป็นสิบห้ารอบนะครับอ่า
โอ้หมดสิบห้ารอบ <laughs> นี่ตรงนี้เลย นี่มาดู ATV นี่พี่ช้าง อ่า
แต่รถไม้ปล่อยลงมา
ไปเช่า เอ ที วี มาขี่รอบในตรงนี้นะ ร้อยห้าสิบบาทขี่ได้สองรอบ ไม่ ไม่จำกัดชั่วโมง นี่มาดู เอ ที วี กัน นี่ เวลาเราสตาร์ทเราก็นี่นะ นี่รถ ไป ฮ่าแรงมาก เดี๋ยวเราไปต่อจุดที่สามกันต่อนะ นี่คือจุดที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอรถ รถรางมารับ เดี๋ยวเราไปต่อจุดที่สามกัน จุดนี้ก็ ขี่ เอ ที วี นานไปหน่อยนะเมื่อกี้ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปต่อจุดที่สามกัน ตอนนี้เราวาร์ปมาที่ ม่อนแกะ เขาค้อนะ โอ้โหเป็นแกะแบบขนปุย ไปเลี้ยงแกะกัน ไหนไปดูแกะไปเลี้ยงแกะ
มันไม่ทำอะไรหรอกไอ้ที่ไม่ถืออาหาร มันจะหาคนถืออาหารอย่างเดียว
อืม อ่าเดินดูบรรยากาศหน่อย
เดินลงมาเร็วๆ เดินลงมาเร็วๆเห็นไหมเขาไม่ไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมน่ะ
ดู ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็
เดินลงมา
ค่าเข้าหนึ่งร้อยเด็กสี่สิบนะ อืม
ทำไมไม่เดินลงมาเร็วๆเดินลงมา
อืม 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 บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีอยู่ ตรงนู้นเป็นถนน อืม อืม ดู ดูดูดูเห็นอาหารนะ ดู ดู โอ้ย อืม อุ้ย ตัวเล็กน่ารักจัง อืม
ไม่มี ไม่มีหรอก เออนี่ แบะ ตัวเล็กน่ารักมาก อุ้ยแม่ แม่ ช่วยหนูด้วย
บรรยากาศฟาร์มนะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง ลากันด้วยบรรยากาศ ฟาร์มแกะ ไป ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไป เดี๋ยวไปต่อ อี พี หน้า มาเพชรบูรณ์เราก็ต้องมาซื้อมะขาม มะขามหวาน เมืองมะขาม มาดูผมแวะข้างทางร้านของฝาก ดูมะขาม ลงทางลงจากเขาค้อเลยนะ นี่ เลือกเขามาทำเยอะเลย ก่อนกลับบ้านนะ มะขามสีทอง นี่ดู มีเยอะเลยทุกสายพันธุ์เลย โคตรมะขามเลย แต่ลองชิมแล้วหวานจริงนะนี่ มะขามสีทอง กำลังทำ ขามหมู ราคาบอง แช่อิ่ม ซื้อไปฝาก ฝากที่บ้านเนี่ย ของฝากเป็นของฝาก อันนี้เขาทำให้สดเลยกายทอง ร้อยห้าสิบ อันนี้เพิ่งเก็บมาใหม่ๆเลย